การจัดทำข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกรและการพัฒนาเกษตรกรรม เป็นไปตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช 2553 โดยรวบรวมศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ และข้อมูลจากกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาเกษตรกรรม เพื่อจัดทำข้อเสนอ ให้คำปรึกษา เสนอความคิดเห็นต่อนโยบายกฎหมาย ข้อตกลงที่เกี่ยวข้อง ที่อาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรม เรื่องร้องเรียนปัญหาความต้องการ หรือจากการศึกษานโยบายที่มีอยู่เดิมที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง จึงกำหนดจัดโครงการจัดทำข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกรและพัฒนาเกษตรกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสนับสนุนการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัด ให้สามารถจัดทำข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรในจังหวัด โดยในวันที่ 28 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา สภาเกษตรกรจังหวัดลำปางได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากเกษตรกรตำบลวังทอง ตำบลร่องเคาะ และตำบลวังทรายคำ อำเภอวังเหนือ กรณีได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่าของรัฐบาล คสช. พร้อมทั้งจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อยื่นต่อคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสภาผู้แทนราษฎร โดยมีนายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง นางณิชรัศม์ แลวนิล หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง และนายศรีสะเกษ สมาน ที่ปรึกษาสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานราชการรวมไปถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมเวียงละกอน ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลำปาง เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันต่อไป